อายุมากขึ้นก็มีหลายวิธีนะคะ ที่ทำให้ริ้วรอยดูลดเลือนลง แต่มันอาจจะทำให้เวลายิ้มดูไม่เหมือนเดิมไปนิดๆ ผู้หญิงเราก็คงอยากมีอะไรที่ช่วยให้ริ้วรอยดูลดเลือนลง และรอยยิ้มเหมือนเดิม และดูเป็นธรรมชาติ กิฟฟารีนแอสตาแซนธิน เอจ-ดีไฟอิ้ง เฟเชียล ครีม ลองใช้ดูนะคะ ในฐานะเจ้าของโรงงานผู้ผลิตเครื่องสำอาง มีผู้มานำเสนอวัตถุดิบพร้อมงานวิจัยดีๆมากมาย แต่เพื่อความมั่นใจเราก็ต้องทำงานวิจัยของเราเองด้วย เมื่อมีผู้มาเสนอแอสตาแซนธิน สารสกัดสีแดงจากสาหร่าย เราทำการวิจัยจากอาสาสมัครกว่า 70 คน และตรวจวัดริ้วรอยด้วยเครื่องวีเซีย เราพบว่าริ้วรอยตื้นจางลง ส่วนริ้วรอยลึกก็ดูดีขึ้น และมีนักธุรกิจกิฟฟารีนใช้แล้วกว่า 100,000 คน ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์มา ชอบตัวนี้มากเลยค่ะ กิฟฟารีนแอสตาแซนธิน เอจ-ดีไฟอิ้ง เฟเชียล ครีม